คิงจะไปอยู่กับลูฟี่ไหมสามตัวเลือกของคิงหลังจากจบศึกนี้จะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel พัทของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคิงกันนะครับผู้ที่เป็นมือขวาของจักรพรรดิไคโดนะครับว่าเขาเนี่ยจะไปอยู่กับลูฟี่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีสามตัวเลือกเท่านั้นนะครับที่คิงเนี่ยพอที่จะเลือกให้กับแนวทางชีวิตของเขาได้แต่จะมีตัวเลือกไหนกันบ้างนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหากันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยซึ่งถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าแน่นอนนะครับว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่าณตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะจบศึกของวาโนคุนิเต็มทีแล้วนะครับไคโดเนี่ยล่วงเรียบร้อยซึ่งเราก็จะเห็นว่าคิงเองเนี่ยก็พ่ายแพ้กับโซโลเรียบร้อยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่ใกล้จะจบศึกแบบนี้เนี่ยพวกทหารเรือที่รออยู่รอบนอกนะครับก็พร้อมที่จะโหมโจมตีเข้ามาใส่บุคคลภายในเกาะหรือว่าบุคคลภายในศึกนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีน้อยคนเหลือเกินที่จะสามารถยืนหยัดนะครับผมงัดกับรัฐบาลโลกหรือว่ากองทัพเรือที่รอที่จะสอยพวกเขาอยู่ได้แต่มันจะมีอยู่หนึ่งคนนะครับที่ต้องถึงเวลาเลือกแล้วนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเลือกแนวทางชีวิตให้กับตัวเองยังไงนะครับนั่นก็คือคิงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของคิงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีประวัติที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีนักนะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคิงเนี่ยเขาเป็นแบบคนเลวร้ายมาตั้งแต่ในอดีตนะต้องบอกก่อนว่าไอ้ประวัติที่ไม่ดีเนี่ยคือตัวของคิงเนี่ยถูกตามล่าโดยรัฐบาลโลกนะครับผมซึ่งไม่ใช่ตัวของคิงหรอกต้องบอกว่าเผ่าพันธุ์ของคิงนั่นเองซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ลูนาเลียนะครับผมซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกกำจัดและน่าจะเป็นคิงนะครับที่เป็นผู้เหลือรอดเพียงคนเดียวนะครับผมที่ณตอนนี้ได้มีการเปิดเผยมานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเส้นทางชีวิตของคิงหลังจากนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นนรกอย่างแน่นอนนะครับก็หมายความว่าถ้าคิงเนี่ยถูกจับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นอดีตของคิงแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยถูกจับไปทดลองความอดทนเนี่ยทรมานแค่ไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าคิงเนี่ยน่าจะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมันก็เลยเกิดตัวเลือกทั้งสามที่ผมเนี่ยพอคิดได้ออกมานะครับคือตัวเลือกที่หนึ่งเลยคิงเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับลูฟี่หรือว่าเลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับลูฟี่นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นเรือไปกับลูฟี่หรอกแต่อาจจะอยู่กับใครสักคนใดคนหนึ่งนะครับผมไม่อยู่กับโมโมะที่วาโนะก็อาจจะอยู่กับใครก็ได้นะครับที่หลบเลี่ยงรัฐบาลโลกอะไรทำนองนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็อาจจะพอเป็นไปได้เพราะว่าถ้าคิงกลับไปที่รัฐบาลโลกอีกครั้งเนี่ยก็น่าจะโดนทดลองอีกครั้งหรือว่าน่าจะโดนทรมานอีกครั้งหนึ่งนะครับบวกกับว่าคิงเองเนี่ยก็มีความเชื่อในตัวของจอยบอยด้วยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่คิงเนี่ย จะเลือกอยู่กับลูฟี่นะครับผมอาจจะไปอยู่กับพวกอินุอาราชิเนโกะมามุชิที่โซก็ได้นะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับคิงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการสันนิษฐานเล่นๆนะครับผมของผมเองซึ่งเพื่อนๆคิดยังไงเกี่ยวกับหัวข้อที่หนึ่งหรือว่าตัวเลือกที่หนึ่งนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ตัวเลือกที่สองเลยนั่นก็คือคิงเนี่ยก็คือต้องไปอยู่กับบิ๊กมัมนะครับแน่นอนว่าบิ๊กมัมตอนนี้เนี่ยก็แพ้ให้กับคิดแล้วก็รอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวลูกบิ๊กมัมที่เป็นพี่คนโตอย่างเปโรสเปโลเองก็แพ้ให้กับเนโกะมามุชิแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าแพ้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ก็ยังมีกลุ่มลูกของบิ๊กมัมเนี่ยที่พยายามจะขึ้นวาโนะมานะครับผมก็อาจจะขึ้นมาช่วยก็ได้นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็น่าจะช่วยเหลือไคโดแล้วก็อาจจะทำให้คิงเนี่ยตัดสินใจได้นะครับว่าน่าจะไปอยู่กับบิ๊กมัมเพราะว่าไคโดเนี่ยอาจจะถูกช่วยเหลือโดยพวกของบิ๊กมัมก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บิ๊กมัมเนี่ยเขาได้พูดไปกับไคโดนะครับว่ายังไงเนี่ยเขาก็คิดว่าไคโดเนี่ยเป็นน้องชายของเขานะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยเหลือไคโดนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจทำให้คิงเนี่ยไปร่วมอยู่กับบิ๊กมัมก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็จะไปต่อที่ตัวเลือกที่สามนั่นก็คือตัวเลือกสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวเลือกนี้เนี่ยมันก็มีส่วนที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีส่วนที่อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมซึ่งนั่นก็คือการที่คิงเนี่ยยอมที่จะถูกจับไปพร้อมกับตัวของไคโดเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่านะตอนนี้เนี่ยกลุ่มของทหารเรือนะครับหรือว่าพวกรัฐบาลโลกเนี่ยก็รออยู่หน้าปากอ่าวของวาโนะแล้วนะครับบวกกับว่าตอนนี้เนี่ย ซี พี ศูนย์ หนึ่งคนเนี่ยมันก็ได้หนีออกมาแล้วด้วยนะครับมันก็น่าจะมีการมาบอกนะครับแล้วก็กระจายข่าวให้รู้ว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่โอนิงาชิมะเนี่ยเป็นยังไงไคโดล่วงหรือยังคิงเป็นยังไงอะไรทำนองเนี้ยซึ่งก็น่าจะมีการบอกรายละเอียดจนแบบครบถ้วนจนแบบพวกรัฐบาลโลกหรือว่าทหารเรือเนี่ยพร้อมที่จะบุกเข้ามาจับแล้วนะครับแล้วก็คิงเองเนี่ยอาจจะยอมโดนจับไปพร้อมกับไคโดนะครับเนื่องด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็เคยติดหนี้ชีวิตไคโดที่ไคโดเนี่ยช่วยเขาหนีออกมาจากห้องทดลองนั้นนะครับบวกกับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีความยึดมั่นนะครับว่าไคโดเองเนี่ยแหละก็คือผู้แข็งแกร่งนะครับก็อยู่กับไคโดมาตั้งนานแล้วนะครับก็เลยคิดว่าสายสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะตัดไม่ขาดนะครับผมก็เลยอาจจะยอมโดนจับนะครับผมแล้วก็ถูกเอาไปทดลองนะครับเหมือนกับครั้งก่อนนะครับผมที่เคยโดนนั่นเองนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยก็คือยอมไปพร้อมกับไคโดนะครับนี่ก็คือตัวเลือกทั้งสามนะครับที่ผมมองว่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคิงนะครับถ้าหลังจากนี้เนี่ยคิงตัดสินใจเดินในแนวทางนี้นะครับผมแต่ถ้าสำหรับผมนะครับผมมองว่าคิงเนี่ยน่าจะเลือกไปอยู่กับบิ๊กมัมนะครับถ้าบิ๊กมัมเนี่ยให้ความช่วยเหลือกับไคโดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเนี่ยก็จะเป็นการทำให้บิ๊กมัมเนี่ยเสริมนะครับผมคอลเลกชันของเขาที่เขาเนี่ยก็มีเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างมากมายนะครับแต่มันก็เหลืออีกไม่กี่เผ่าพันธุ์หรอกที่ ในอาณาจักรของบิ๊กมัมนั้นเนี่ยไม่มีแต่หนึ่งในเผ่าพันธุ์นั้นเนี่ยนั่นก็คือเผ่าพันธุ์ลูนาเรียก็คือเผ่าพันธุ์คิงนั่นเองนะครับถ้าบิ๊กมัมช่วยเหลือไคโดเนี่ยก็จะได้คิงเข้าไปอยู่ในคอลเลกชันนั่นเองนะครับก็ต้องดูนะครับว่าทางด้านกลุ่มโจรสลัดของบิ๊กมัมนะครับผมอย่างพวกลูกๆของเขาเนี่ยจะยอมช่วยเหลือนะครับผมพวกไคโดหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยคือการไปอยู่กับลูฟี่ตรงนี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่คิงเนี่ยจะไปอยู่กับลูฟี่นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยตัวของบิ๊กมัมเนี่ยเคยชวนคิงแล้วนะครับแต่อาจจะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไคโดยังอยู่ก็เลยปฏิเสธบิ๊กมัมไปนะครับแต่ก็อาจจะยังคงปฏิเสธต่อนะครับเพราะว่าการที่ไปอยู่กับบิ๊กมัมเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไปเป็นกองกำลังของบิ๊กมัมนั่นเองซึ่งคิงเนี่ยน่าจะไม่โอเคนะครับแต่ถ้าอยู่กับลูฟี่เนี่ยคิงอาจจะไม่ต้องไปเป็นกองกำลังของลูฟี่นะครับแค่เป็นพันธมิตรกันก็พอแล้วก็หลบซ่อนตัวให้ดีนะครับให้รอดพ้นจากพวกรัฐบาลโลกนะครับบวกกับว่าตัวของลูฟี่นะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้มีสิทธิเสรีภาพนะครับผมอย่างที่ไคโดเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวของคิงก็ได้นะครับที่มองว่าเจตนารมณ์ของลูฟี่และไคโดในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับที่อยากจะทำให้โลกเนี่ยมีสิทธิที่เท่าเทียมกันนั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะทำให้คิงเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจะไปอยู่กับลูฟี่อะไรประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าตัวของคิงเนี่ยจะเลือกในเส้นทางไหนนะครับผมเพราะว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็มีเหตุผลที่ต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไปกับลูฟี่หรือว่าเส้นทางไปกับบิ๊กมัมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเส้นทางที่ยอมจบไปกับไคโดนะครับแต่ละเส้นทางเนี่ยมันก็มีความหมายทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะมีประมาณเท่านี้นะครับเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตหรือว่าสามตัวเลือกของคิงหลังจากนี้ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ